สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mrs. Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กมาทำอะไรนะคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาตรวจสอบนะคะ อันไหนเป็น เครื่องเงินแท้ อันไหนเป็นเครื่องเงินปลอมนะคะสำหรับ เครื่องเงินแท้นะคะ ก็ดูง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบมันไม่ยากเลยนะคะ ก็ดูจาก มาร์คของเครื่องเงินนะคะ ถ้าเราซื้อสร้อยแหวน อะไรมานะคะ นาฬิกาหรืออะไรมานะคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ว่ามันเป็นเงินหรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็เป็นเงินนะคะที่กิ๊กแยกเอาไว้นะคะ เพราะว่ากิ๊กจะต้องเอามาขายนะคะ กิ๊กก็แยกทำการแยกไว้นะคะ สำหรับเงินนะคะ เราไม่สามารถดูได้นะคะว่า เงินที่มันดำนะคะ มันจะเป็นของปลอมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเงินนะคะมันจะ ถ้าใส่นานๆนะคะ มันก็จะดำนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใส่นะคะ มันก็ดำเหมือนกันนะคะ แต่ที่ให้สังเกตดูง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมันจะมีมาร์กนะคะ อยู่ตรงข้อของมันนะคะ ที่เราเอาสวมเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิ๊กก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่ามาร์กมันเป็นมาร์กยังไงนะคะ ก็วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราโดนหลอกนะคะสำหรับใครที่เอาเงินมาขายให้เรานะคะ เราจะได้ไม่ต้อง โดนเขาหลอกนะคะ ว่านี่มันเป็นเงินปลอมนะ เผื่อเราเอากลับไปขายที่ร้านรับซื้อเงินนะคะ เราก็จะ ขายได้ราคานะคะ ถึงว่าไม่มากแต่มันก็ยังได้ราคาอยู่นะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กิ๊กก็จะเลือก เงินเส้นหนึ่งนะคะ ออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูมาร์กนะคะ ว่ามันเป็นมาร์กยังไงนะคะ สักครู่นะคะ ก็กิ๊กจะ เลือกเส้นที่มันจะมี มาร์กที่เห็นได้ชัดนะคะ ทุกคน เอานี้ดีกว่า อันนี้น่ารัก อันนี้นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นรูปดาวนะคะ ขอขยับนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเงินทั้งเส้นเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเงินทั้งเส้นนะคะ แม้กระทั่งจี้นะคะ ก็เป็นเงินนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะเอามาให้ดูนะคะ ก็วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ เงินจะมี หมายเลขนะคะ เป็น 925 นะคะ นี่เป็น เครื่องหมายที่บอกว่าเป็นเงินนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูนะคะ จะให้ดูจากแว่นขยายเนาะ นี่นะคะ มันก็จะมีหมายเลขนะคะ เป็น 925 นะคะ ก็จะมีอยู่ตรงจี้นะคะ ทุกคน สำหรับจี้ตัวนี้นะคะ เป็นเงินแท้นะคะ ก็จะมีมาร์คของ 925 นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูตรงข้อนะคะ ตรงข้อตรงนี้เนาะ เดี๋ยวกิ๊กขอ ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ว่ามันหมายเลขมันอยู่ช่วงไหนนะคะ นี่นะคะ เห็น mark ไหมคะทุกคน อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ แต่สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ คือแว่นขยายของกิ๊กนะคะ มันไม่มีที่หนีบนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยที่เราไปซื้อเงินมือสองต่อจากใครก็ตามนะคะ เราจะได้ไม่โดนหลอกนะคะ คือมันจะมี mark ทุกเส้นนะคะ ถ้าไม่มี mark ตรงใดตรงหนึ่งมันต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีก็คือ ให้เราคิดไปเลยว่ามันไม่ใช่เงินแท้นะคะ เพราะว่า เงินแท้มันก็จะมี รูป mark นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ประมาณแบบเครื่องใช้นะคะ เครื่องใช้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับที่เงินนะคะที่จะเป็นภาชนะแบบนี้นะคะ พวก เป็นอาจจะเป็นถ้วยเป็นจานเป็นชามอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สำหรับเงินนะคะ เขาจะทำมาเงินที่นี่นะคะ จะทำมาเป็นรูปสิงโตนะคะ เป็นรูปสิงห์นะคะ ก็จะมีรูปสิงห์นะคะ เดี๋ยวกิ๊กเอาให้ดูนะคะ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ เป็นเงินแท้นะคะ ถ้าเป็นรูปสิงห์นะคะ ทุกคนเห็นรูปสิงห์ไหมคะ นี่นะคะ ก็เป็นรูปสิงห์นะคะ กิ๊กก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็สำหรับเงินนะคะ ถ้ายิ่งหนักนะคะ ปริมาณ หนักๆนะคะ มันก็จะมีราคานะคะ แล้วก็ยิ่งอยู่ในรูปทรงที่สมบูรณ์นะคะ มันก็จะได้ราคายิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับที่อังกฤษนะคะ คนก็จะ ซื้อขายกันนะคะ ซื้อขายกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งมีค่าเหมือนกันนะคะ ยิ่ง แบบนี้นะคะ คนเขาก็จะสะสมกันนะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กิ๊กด้วยนะคะ คนไหนที่ชอบคลิปของกิ๊กนะคะ ก็วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับการดูเครื่องเงินนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นพวกแหวน สร้อยนาฬิกาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะมี mark ของมันนะคะ ก็เป็น 925 นะคะ แต่ถ้าเป็น ภาชนะแบบนี้นะคะ เป็นภาชนะหรือเป็นจานเป็นถาดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นรูปสิงโตนะคะ ไม่น่าจะใช่สิงโต เป็นรูปสิงห์นะคะ เป็นตัวสิงห์กิ๊กคิดว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ